บรรยากาศที่บ้านเลขที่ 84/3 หมู่ 1 บ้านนาน้อย อำเภอพิมาย จังหวัดนครราชสีมา ของนางลอยคงเพียรวัย 69 ปี พบชาวบ้านจำนวนมาก กำลังจุดธูปกราบไหว้ต้นกล้วยประหลาดอยู่บริเวณสวนข้างบ้าน ที่เจ้าของบ้านได้ปลูกต้นกล้วยไว้ในสวนจำนวนกว่า 20 ต้น แต่มีต้นกล้วยน้ำว้าอยู่ 1 ต้นที่แปลกกว่าต้นอื่น เนื่องจากมีปลีกล้วยโผล่ออกมากลางลำต้น ลักษณะคล้ายดอกบัวและแตกหวีออกมาจำนวน 4 หวี แต่ละหวีมีลูกอยู่ 30 ลูก เจ้าของบ้านเล่าว่าปลูกต้นกล้วยไว้ข้างบ้านนานกว่า 2 ปีแล้ว และตั้งแต่เกิดมาไม่เคยพบเห็นต้นกล้วยแปลกประหลาดแบบนี้มาก่อน จึงเชื่อว่าคงมาให้โชคให้ลาภ จึงมากราบไหว้บูชาเอาน้ำแดงและพวงมาลัยมาถวาย เพื่อขอพรให้กับครอบครัว ต่อมาเมื่อชาวบ้านทราบข่าวต่างก็แห่มากราบไหว้ ขอโชคลาภกันอย่างคึกคักเช่นกัน บางคนถึงกับนำแป้งมาทาเพื่อหาเลขเด็ดตามความเชื่อส่วนตัว ซึ่งก็ไม่ได้หวงห้าม แต่เมื่อผลกล้วยสุกแล้วก็จะไม่ตัดต้นกล้วยทิ้ง จะปล่อยให้ยืนต้นตายเอง เพราะมีหน่ออีกหลายหน่อที่จะเอาไว้ทำพันธุ์ต่อ